พามพามพาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
า
ทำตัวเป็นเมสซี่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหทำตัวอย่างกับแมสซี่แหมเมื่อวานเพิ่งข่าวแมสซี่ไปวันนี้เอามาก
เอาเหมือนเดิม
เออ
เป็นนางสาวไทย
นะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะ
เออ
คลิปนี้อาร์ตูอยู่ดูบอลนะฮะ ก็แน่นอนพรีเมียร์ลีกมันจะเปิดแล้ว
ครับ ใช่
อืม
มันก็ต้องเน้นๆกันนิดนึง
ใช
เออ่เน้นหน่อยเน้นหน่อย
นะฮะ อ่าเห็นบอกม่อนมีข่าวเข่อเยอะเลยนะ
เออ
โอ้โหพูดไปแล้วไงเทปที่แล้ว ไม่ก็
เอ้ย
ไม่
เทปนี้จะเป็นเราจะมาพูดคุย
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิเคราะห์กันหน่อยเพราะ
ถึงเรื่องวิเคราะห์กัน
วิเคราะห์
ว่าสัปดาห์นี้เปิดแล้วโดยเฉพาะคู่แรก
วันนี้
ใช่
ก็คู่แรกไง
วัน
ก็คู่แรกไงที่จะ
เออ
คู่แรก
เปิดไง
ใช่
วันนี้อ่า
อาร์เซนอลเนี่ย
อ่าใช่ใช่
โอ้โหทีมนี้กำลังฟอร์มดีเลยอุ่นเครื่องสี่นัดไอ้เหี้ยชนะรวด
โอ้โหสุดยอด
แพ้
โอ้โห
แพ้สามเสมอหนึ่งเนี่ย
โอ้โหแล้วนัดแรกเจอเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดนี่กำลังแรงอะนะ
เขาเรียกว่า อ่า
เออ
แล้วช่วงที่ผ่านมานี่นักเตะเขาไม่ค่อยได้ไปยูโรได้ซ้อมทีมมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
แน่นอะบอกเลยว่าแน่น
อืมวันนี้เลยต้อง
อาร์เซนอลก็ไม่ได้ไปยูโรทำไมมันแพ้วแพ้ว
ไอ้เขาลองทีมเขาลองทีม
เอ้ยกานิตชาก้าไง
เออ
เออ
เต้นดีด้วยนะ
เออ
ตัวหลักเลยนะ
ใช่
เออ
อ่า ก็แน่นอนเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้กันนะฮะแต่ว่าเราอาจจะเน้นเป็นบางคู่นะ
เออ ครับผม ใช่
อ่า
อะก่อนอื่นมาดูโปรแกรมหน่อย
อ่า
โปรแกรมการแข่งขันนะครับพรีเมียร์
ไม่โลกดิไม่โลกดิ ไม่โลก
โถพี่ผมเตรียมมา
พี่ผมเตรียมมา
อ่าเริ่มเริ่มที่คืนวันนี้ก่อน
เริ่มที่คืนนี้ก่อนคืนนี้นะตีสองเป็นแบรนท์แบรนท์ฟอร์ดเจออาร์เซนอล
ไล่ไปเลยว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้สิบคู่เตะวันไหนกันบ้าง
อ่า
ครับ
อ่า
ถ่ายทอดทางทูสปอร์ตเออทูพรีเมียร์
ดูทูพรีเมียร์
ฟุตบอลเอชดีหนึ่ง
อ่า
อืม
เนาะแล้วก็ส่วนวันเสาร์เนี่ยเออคู่แรกหกโมงครึ่งเป็นแมนยูพบกับลีด
อือหือ
คู่สามทุ่มก็จะมีเชลซีนะครับ พบคริสตัลพาเลซ
ครับ
อืม อันนี้น่าสนใจ
เลส อ่าเลสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟแฮมตัน
อ่า
อืม
อ่า
เอเวอร์ตันพบกับเซาท์แฮมตัน
นี่เห็นไหมโปรแกรมเราขึ้นให้ดูเห็นไหม
อ่า
เบอร์ลี่
ชัดเจน
ใช่
พบไบรตัน
เออ
อ่า
วัตฟอร์ดพบแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่ปิดท้ายวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งนะ
อ่าฮะ
นอริชซิตี้เจอกับลิเวอร์พูล
แหมทีมนี้เน้นจัง
อื้อหือส่วน
ไม่ซื้อใครเลยมั่ง
ตัวเดียวตอนเนี้ยโคนาเต้
อ๋อ
ไอ้ที่ไม่ซื้อเฮียอะไรทั้งสิ้นเลย
อะแล้ววันอาทิตย์ยังมีอีกเพราะว่าสัปดาห์นี้จะแข่งกันเร็วหน่อย
ส่วนส่วนวันอาทิตย์ก็จะมี ถูกต้อง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
ใช่ ส่วนวันอาทิตย์จะมีคู่สองทุ่มเป็นนิวคาสเซิลพบกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งจะเป็นบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้เลย
เออ
อ่า
ก็สเปอร์พบกับแมนซิตี้
อือหือ
โอ้คู่นี้มันน่าดูจริงๆ
น่าดูน่า
อืม
นะฮะ
ดูน่าดูเออ
มันมีอะไรเชื่อมโยงกันอยู่สองทีมนี้
อ่า
ว้าย
จะมาหรือยัง เดี๋ยวสัป
เอ๊ะหรือว่าบอร์ดซิตี้จะมาคุยกับสเปอร์
เออเตะไป
เออมีส่วน
เอ๊ะ
ด้วยคุยไปด้วยอะไรเงี้ย
หรือว่าแฮร์รี่เคนจะไปหาเป๊ปเอ้
เออหรือว่า
คุณคุณ
ย
เบล
อาจจะเห็นแฮร์รี่เคนใส่เสื้ออีกข้างหนึ่งแมนซิตี้อีกเครื่องหนึ่งสเปอร์ก็ได้นะนั่งดูบอล
เออเฮ้ย หรือ
เอ้ยเดี๋ยวทำรอเลยทำรอเลย
หรืออาจจะเห็นแบร์นาโดซินวามาสเปอร์เปล่าวะ
แบร์นาโด
แบร์นาโด
แบบแบบแบบ
เออแบร์นาโดใครวะ
เออ เอาเราจะมาวิเคราะห์เราคู่ไหนบ้างอะ
อะเอาคู่คืนนี้ก่อนสิครับ
สัปดาห์นี้
เอาคุณนี้ก่อนสิเอ
เอาเลยเหรออ่
อ
เอาความความพร้อมของใครก่อนดี
า
แล้วไล่เรียงไปทีละวัน
บิ๊กแมตช์ทีมตกชั้นเนี่ยเอาก่อนเลย
อื
เฮ้ย
ม
ตก เอาแบรนท์ฟอร์ดก่อนเลยแบรนท์ฟอร์ดนี่เป็นทีมที่เลื่อนขึ้นมาโดยเพย์ออฟ
เอาไปก่อนเลย
ครับ
คว้าสิทธิ์ตั๋วใบที่สามมา
อ่าใช่
ฤดูกาลที่แล้วก็คือนัดสุดท้ายเอาชนะสวอนซีมาได้
อืม
จ้า
แล้วก็ได้ตั๋วคว้าเจอขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ในฤดูกาลนี้
อืม จริง ๆอ่ะเขาควรจะขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นแล้วนะ
ถูกต้อง
อืม
ดันไม่ได้ไงแพ้ตอนตอนไอ้นี่เหมือนกันแพ้ตอนเพลย์ออฟ
อ่า เอาเหรอ
อ่า
แต่ปีล่าสุดก็ลุ้นเหมือนกันนะกว่าจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เนี่ย
เออ มามาเป็นโควต้าสุดท้ายที่ได้เพย์เพย์ออฟเลยนะ
ไม่แต่จริงๆก็ก็ลุ้นนะเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เล่นมันนะ อันนี้พูดจริง
อ่า
เออ
จริงๆในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเล่นดีมาสองสามฤดูกาลแล้วมันจ่อจะเลื่อนจะเลื่อน
ครับ
อ่าฮะ
อืม
ในที่สุดก็เลื่อนจนได้นะ ทีมต้องเรียกฉายา The Bees
จะบีนะ
อืม
ทีมผึ้งทีมผึ้ง
พึ่งพึ่งมันต่อยเจ็บนะ
ไอ้ยะ
บอกให้
นี
เสียงเสีย่งเหมือนสะเก็ดขาวไอ้ยะ
ปืนเขาก็บอกว่าปืนเขาก็ยิงดังเหมือนกัน
กูเห็นสองปีสามปีหลังเนี่ยแป๊ะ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 
ปัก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 
ดูดูหน้าช่างภาพด้วย
แม่งเริ่มนิ่งไอ้เหี้ยเริ่มไม่อยากคุยกันแล้ว
เออ อ่ะมาวิเคราะห์ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
อ่าอ่ามามาพี่จัดไปพี่ต่อ
เรียกดูกันที่ความพร้อมของเบรนท์ฟอร์ดก่อน
เออ
อ่าฮะ
เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเกมนี้จะไม่มีทางด้านจอสดาซิวาเจ็บนะครับ แล้วก็
ครับ
อ่า
อีวานโทนี่ที่ยังไม่พร้อมนะฮะ
อืม
ครับ
ส่วนระบบการลงเล่นเนี่ยน่าจะเป็น 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูนี่จะ
อืม
อืม
เป็นดาวิดรายาแนวหลังก็จะมีทางด้านยานเซ่นนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของตัวใหม่ไงอาเจอร์อาเจอร์
อ่า คริสตอฟไอเยอร์
โอ้โห
เอออาเจอร์
ชื่อแม่งชื่อแม่งเยอะเยอะ
แม่งสูงโคตรสูงตัวเนี้ยอยู่เล่นเซลติก
แล้วก็พินน็อกนะฮะที่ได้เล่น 3 เซนเตอร์
อืม
เอาพี่หน่อย
นะครับ ส่วนคู่กลางเนี่ยเป็นนอร์การ์ดกับจาเนล
อ
อืม
นะครับ ทางขวานี่เป็นทางด้านโลสเลฟนะครับ
ืม
แล้วส่วนทางซ้ายนี่เป็นคายอส
ครับ อืม
อ่าส่วนตัวรุกเนี่ยเป็นโฟซูเฮนรี่ไม่ใช่โฟซูเมนซ่านะไม่
อืม ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละไอ้นี่
เกี่ยวนะ ส่วนคู่หน้าเป็นโทนี่กับเอมโบโมอ่า
อ่า
ก็เป็นตัวหลักของเขาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับ
นะฮะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดในตอนนี้นะฮะอุ่นเจอใครก็แม่งไม่ชนะใครเลย
โอ้โห จริง
ล่าสุดแม่งอยู่ดีก็แฮชแท็กอะไรนะอาร์เตต้าเอาเฉย
นะฮะ ใจเย็น
ใจเย็น
แม่งแม่งอุ่นเครื่องแม่งก็
นะฮะ
ถ้าเปิดถ้าเปิดถ้าเปิดจั่วมาเนี่ยแล้วไอนอนแพ้เนี่ยรู้สึกไงอา
ยังเอา
เปิดจั่วไพ่อะไพ่
ร์เตต้าเอาแน่ๆพูดจริง ไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่เดี๋ยวบอลดิเออ
อาร์เตต้าเนี่ยผมว่าถ้าห้านัดแรกอะแต้มไม่ดีอะผมว่าน่าจะไปนะ ผมผมดูแล้วอาร์เตต้าช่วงห้านัดแรกอะอาร์เซนอลก็ถือว่ากลางๆ
อืม
ไม่ถึงกับหนักมากอ่าพูดถึงอาร์เซนอลแล้วไปดูความพร้อมอาร์เซนอลหน่อยฮะเกม
อ่าต่อ ความพร้อมไอนอนหน่อย
ครับ
นี้ครับขาดเลยนะครับโทมัสปาเตเอ็ดดี้เอ็นเกเทีย
อ่า
เออ
กาเบรียลมาลาเยา
ครับ
สามตัวนี้เจ็บนะฮะ ส่วนร็อบโฮลดิ้งนี่ก็ต้องดูอีกทีว่าพร้อมหรือไม่
นี่ยังไม่เปิดลีกนะ
อืม
มึงเจ็บก่อนแล้ว
เจ็บก่อนแล้ว
ไม่เดี๋ยวมีโดนโดนใครเสียบนะวันนั้นอะปาเต้รู้สึกเกมเจอเชลซีไหม
ใช่ใช่
อืมใช่
โดนใครนะซีเย็กมั้ง
เออ
โดนเสียบ
ฮาคิมซีเย็กก็เลยเย็กเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยเลย
โดนเย็กไปหนึ่งทีนะ
เอ๊ะเลย
นะฮะก็เกมนี้อาร์เตต้าเอาคาดว่าทางสื่อต่างประเทศก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูแน่นอนเป็นแบเรโน่นะครับ
อืม
อ่า
แนวรับเกมนี้ต้องใช้เบนไวท์แล้วแหละกับทางด้านปาโบมารีคู่
อืม
ครับ
ครับ
เซนเตอร์นะ ทางขวาเป็นคารัมแชมเบอร์สนะครับทางซ้ายเคียรันทีนี่
อ่า อ
อืม
คู่กืลางนี่ชาก้ากลับมาแล้วเพราะว่าปาเตเจ็บนะฮะก็ยืนคู่กับทางด้านเอลเนนี่
ม ครับ
เออ
นะครับส่วนตัวรุกโอ้โหมาชุดใหญ่เลยอะนิโคลาเปเป้
ผม
เอ
แหอ
อ ฝั่งซ้ายไปแล้วเอมริกโอบาเมยอง
อ่
นั่นน่ะ
อะไรตัวรุกก็ต้องปีนี้อัพสมิธโรใส่เบอร์สิบแล้วนะ
า อ่า
อ่า
อ่าส่วนหน้าเป้าครับ หากันไม่ได้ ก็ต้องลากาเซต
นะเออ
อ่า
เพราะว่า
ตัวเดียวน่ะลากาเซต
มาร์ติเนลลี่ก็คงได้พักก่อนมั้งเกมนี้กลับมาจาก
จริงๆตอนไป
บอล
กับโอลิมปิกบราซิลก็ไม่ค่อยได้เล่นนะมาร์ติเนลลี่ถ้าเอาตรงๆนะ
เออ เออครับ
อืม
เออแต่ว่าก็แน่นอนว่าอาจจะให้พักไปก่อน
อืม
ก็ใช้ตัวพรุ่งนี้ก่อนก็มีความเก่าบวกสดเข้าไป
อืม
อ่า
นะฮะอ่าส่วนรูปเกมนะฮะคุณจะวิเคราะห์ออกมาเจอได้ผมก่อนเลย
ครับ คุณก่อนเลยเดี๋ยว
เอาพี่ก่อนเลยเออ
อ่าส่วนตัวผมผมมองว่าจริงๆ เกมนี้เปิดสนามมันยากเสมอนะครับ และโดย
อืม
อ่า
เฉพาะอาร์เซนอลที่ช่วงหลังทีมดูไม่ลงตัว
อืม
อ่า
อยู่ในช่วงปรับทีมแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาแข็งแกร่งมาสักพักแล้ว
อืม
ครับ
แล้วในช่วงที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้ว ถ้าเราดูในการเขาเล่นในคาราบาวคัพเนี่ย
อ่า
อืม
เบรนท์ฟอร์ดเจอสเปอร์สเปอร์ก็ชนะไม่ง่าย
อ่า
อืม
ดังนั้นผมว่าเกมนี้เนี่ยมีสิทธิ์ออกเสมอสูงอาร์เซนอลอาจจะเก็บชัยชนะนัดแรกไม่ได้และเป็นเกมเยือนด้วยไง
อืม อืม
สองคนมองเหมือนกันไหม
ผมผมใช่ผมมองว่าพรีเมียร์ลีกอ่ะห้านัดแรกอ่ะมันเป็นการลองผิดลองถูกของแต่ละทีม
อ่า
ผมผมมองว่าไม่ว่าชื่อชั้นทีมอ่ะมันสามารถพลิกเกมได้ตลอดอ่ะ
ครับ
ผมพูดผมพูดกับน้องๆข้างนอกรอบๆเลยนะว่าห้านัดแรกพรีเมียร์ถ้าแบบผมเป็นลิเวอร์พูลเงี้ยผมเจอใครก็ได้พวกเชลซีแมนยูแมนซีก็ได้ขอเจอก่อนเลยห้านัดแรก
อ่า
อืม
เออซึ่งผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยน่าจะพร้อมกว่านะในการเก็บตัวในการอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
เออ
อืม
ผมแล้วเล่นในบ้านอ่ะมันได้เปรียบ
อืม
อืม
กับเกมรุเพิ่งเริ่มฤดูกาลอ่ะ
อ่า
ผมว่าเบรนท์ฟอร์ด
ส่วนใหญ่น้องใหม่ห้านัดแรกมักจะสร้างเซอร์ไพรส์
ใช่
เออแต่ผมว่าไม่น่าจะชนะอาร์เซนอลได้หรอก
เออแต่ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดมีแต้ม
อ่า
อืม
อืมแต่
อืม
ไอเติ้ลไม่ต้องถามแม่งไม่รู้เรื่องอะ
แต่แต่
โอ้โหหัวใสเลยมาสองเทปหัวใสสองเทป
คือ คือฉลาด
ฮะคือ
โง่
หัวใส
ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ่ะมาวันเสาร์ดีกว่า วันเสาร์เปิดหัว
วันเสาร์วันเสาร์
เปิดหัวเลยทีมพี่เลยพี่เลย
คู่แรกนี่สงครามดอกกุหลาบ
โอ้โห
กุหลาบ
อ๋อนะฮะ
คุณแหลมเนี่ย
แมนยูนี่เขาจะเปิดบ้านเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ
อ่า
อุ่นเครื่องมาก่อนอันนี้ไม่ค่อยดีนะ
ครับ
เกมแรกชนะดาร์บี้2-1 แบบหืดๆ
อ่า
อ่า
นัดต่อมาแพ้ QPR 2ต่อ4
เฮ้ย
อ่า
เสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2
เฮ้ย
อืม
มาล่าสุดนี่แหละ ถล่มเอเวอร์ตัน 4-0 ในสภาพที่เอเวอร์ตันก็มึนๆอยู่เหมือนกัน
ลาฟาก็เออกลัวอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่าก็ยังมึนๆอยู่อ่าแต่ว่าเกมนี้ความพร้อมของแมนยูเนี่ยเรื่องตัวบาดเจ็บเยอะเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะครับแรดฟอร์ดอเล็กเตเลสเจ็บ 2 คนนี้2เดือนแน่นอน
น่า
อ่า
อ่า
มีการบาดเจ็บ ส่วนเอดิสันคาวานี่ราฟาเอลวารานดีนเฮนเดอร์สันฟิลโจนเนี่ยพวกนี้ดูแล้วนะฮะ
อืม
ยังไม่พร้อมวารานนะเพิ่งมาซ้อมกับทีมเองวันเดียว
ครับ
เออ
นะครับ ไม่น่าทัน
ครับ
ส่วนเอริกบายี่อามัดดิอาโลเนี่ยสองคนนี้ให้พักก่อนเพราะว่าเพิ่งกลับจากโอลิมปิก
อ่า จะใช่ใช่
อืมก็ ตัวหลักคนอื่นก็อยู่ครบนะ
อืม
ถ้าถ้าไม่นับพวกตัวใหม่ที่คิดว่ายังไม่พร้อมกับเกมนี้นะครับ
สักคนเลยเหรอ
ก็ซานโชน่าจะมีชื่อสำรอง
อืม
นะครับ แต่ว่าที่เขาคาดการณ์กันว่าแมนยูไนเต็ดจะจัดมาในวันเสาร์นี้เนี่ยเจอกันลีดส์เนี่ย
เออ ครับ
น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ปีนี้โซชาจะเล่นหลัง 4 แล้วเพราะว่าเซนเตอร์ที่ต้องการได้มาแล้ว
อ่า
นะครับ ก็ออกสตาร์ทตัวจริงก็น่าจะมีดาบิดดิเคีย
ครับ
ครับ
แนวรับก็จะเป็นทางด้านวิกตอร์เลเดเลฟกับแฮร์รี่แม็กควาย
อ่ายังจับคู่กันอยู่
อ่า
อ่าแบ็กซ้ายลุคชอนี่กลับมาซ้อมหลังจากเก็บทีมชาติมาจบทีมชาติมาก็ถือกลับมาซ้อมกับทีมสักพักแล้ว
คู่นี้ อืม
น่าจะได้ออกสตาร์ทนะฮะแบ็กขวาก็จะเป็นอารอนวานบิสซาก้า
อ่า
อ่า
อ่าส่วนกองกลางเนี่ยมาติดช่วงหลังอุ่นเครื่องได้เล่นบ่อย น่าจะเป็นกลางรับตรงนี้ไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับส่วนคู่กลางเดินเกมก็เป็นป็อกบาทางด้านบรูโน่
อืม
ตัวรุกเนี่ยเขาคาดว่าอองโตนี่มาซิยาลจะกลับมายืนหน้าก่อน
อ่า
นะครับส่วนทางขวาจะเป็นทางด้านเมสันกรีนวูด
ครับ
ทางซ้ายก็คงต้องใช้แดนเจมส์เพราะช่วงนี้ปีกขาดหรือว่าถ้าเกิดเซอร์ไพรส์จริงๆ
ครับ
อาจจะมีซานโชลงมาก่อนเจมส์อันนี้ก็ต้องดู
อ่า
อ่า
อีกที
อื
นะครับ ส่วนทางด้านลีดยูไนเต็ด
ม ลียูไนเต็ด
แต่แต่
อ๋อ
เออ
แต่มึงฟังไม่ค่อยดีวะ
นะฮะ อ่า
เออ
เกมนี้ก็จะไม่มีเดียโก้โยเรนเต้นะครับจนถึงจูเนียร์ฟิปโป้แบ็กซ้ายย้ายมาจากบาร์ซ่ายังไม่ฟิตพอนะฮะ
ครับผม
เออ
จนถึงเจมี่แชคเกอร์ตัน
อ่า
ครับ
อันนี้ 3 คนนี้เนี่ยต้องเช็คฟิตครั้งสุดท้ายนะ
อ
อืม
ก็เลยืคาดการณ์ว่าเกมนี้ลีดส์ของมาเซโลบิเอลซาก็จะมาระบบ
ม
4-5-1 ได้คาดการณ์นะ ก็จะเป็นทางด้านเมสซิเย่ผู้รักษาประตู
เออ ครับ
เออ
นะแล้วก็จะมีเลียมคูเปอร์กับทางด้านสตุยนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็แบ็คขวาลุคไอลิง
อ่า
อ่า
แบ็คซ้ายสจตดาลัสนะฮะแดนกลางนี่อัด
ครับ
5 คน กลัวแมนยูเขาบุกหรือยังไงที่เขาคาดนะครับ
เออ
ก็มีโรบินคอกนะครับ มีทางด้านมาติอุสกลิกนะฮะมี
อ่า
อืม
โรดิโก้ทางขวานี่ก็จะใช้ลาฟินยามิดฟิลด์บราซิลที่ฟอร์มดีแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายนะ
อ่า ครับ
อ่า
อ่า
ส่วนทางซ้ายเป็นแจ็คแฮริสันเพิ่งเซ็นเซ็นถาวรมาจากซิตี้
อ
อ่า
นะครับกองหืน้ามีอยู่ตัวเดียวครับแพทริกแบมฟอร์ด
ม อ
แบบฝึก
นะ นะฮะกองหน้าที่เขาว่าอรชรออนแอนนะฮะ
ื ม ออนแอน
เออ
ผมเชื่อว่าแมนยูของโอเลน่าโซชาปีนี้มันถึงคราวต้องพิสูจน์แล้ว
อ่า
ครับ
เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเบียดชนะ อาจจะไม่ชนะแบบขาดแบบปีที่แล้วนะ
อ่า
อืม
น่าจะเบียดชนะลีดยูไนเต็ดรูปเกมืก็จะเป็นแมนยูไนเต็ดแหละที่เคาะบอลครองเกมแล้วลีดก็มาทรงเดิม
อ ม
อ่า
เจอทีมใหญ่รับแล้วรอโต้
อ่า
ครับ
ใช่
นะครับอยู่ที่ว่าแมนยูไนเต็ดจะจะกดได้ก่อนหรือเปล่า
อ่า
อืม
นะฮะแต่ถ้ากดไม่ได้ก็มีสิทธิ์จะโดนลีดเนี่ยสอยประตูก่อน
อื
อืม
ดังนั้นผมเชื่อว่าไม่ได้เกมง่ายของแมนยูแ
ม
อืม
ต่จะชนะได้ครับ
ใช่ อ่า ยังมองว่าชนะ
อะ
โอ้
อ่ะพี่อะตาใสเลยเอาตาตะกแตน
มาตากูตาใสอีกแล้วว่ากูตาใสกูก็มองว่ากูเนี่ยยังมองว่าคิดว่าเสมอเพราะว่าแมนยูก็น่าจะไม่พร้อม
อืม
อย่างนี้มึงก็บอกลิเวอร์พูลถล่มดิ
กูกูยังไม่พูดกูยังไม่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้พี่
เดี๋ยวมึงก็รู้
อีกอีกอีกประมาณคู่สองคู่เดี๋ยวพี่
อ่าอ่า
เดี๋ยว
ก็รู้
อ่าอ่าเออ
มึงก็รู้แต่ยังมองว่า
ตาไม่ใสแล้วถ้าคู่นั้นตาไม่ใสแล้ว
อ่า
แต่ยังมองว่าเออว่าเสมอว่าเสมอคิดว่าเสมอเออ
อ๋อโอเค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 สามทุ่มก็เอาไปที่เชลซีพาเลซแล้วกัน
สามทุ่ม อ่าได้ได้
อ่า
คู่นี้น่าสนใจว่าเชลซีเองเนี่ยก็เรียกว่าปีนี้เนี่ยก็กำลังจะได้ลูกากูแต่ว่าไม่ทันเกมนี้นะ
ได้ได้
อ่า
ครับ
แต่ว่าตัวคนอื่นยังอยู่ครบเลย นักเตะบาดเจ็บไม่ค่อยมีทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์
อืม ถูกต้อง
อ่า
นะครับเกมนี้ก็แน่นอนว่าเมนดี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูตัวหลัก พูดถึงนะครับกองหลังเชลซีเนี่ยเกมนี้ก็ดูแล้วน่าจะใช้หลังสามเหมือนเดิมนะ
ครับ
ครับ
ครับเขาคาดว่าจะเป็นเคิร์ตซูมาที่ออกสตาร์ทนะ
อ่ายัง
อ่า
เล่นกับเตียโกซิลวา
อยู่ยังอยู่ ครับ
นะครับรวมถึงอันโตนิโอรูดิเกอร์
อืม
อ่า
นะครับไม่ใช่เขาคาดนะแต่ยังอยู่นะยังไม่ไปนะเคิร์ตซูมานะฮะ
อ่ายังไม่ไปยังไม่ไป
เออ
ส่วนคู่กลางเนี่ยก็ดูแล้วเขาน่าจะใช้ทางด้านของจอร์จินโญ่คู่กับกองเต้
อืม
อ่า
นะครับทางขวาก็จะเป็นริชเจมส์ทางซ้ายเป็นมาร์กอสอลองโซ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตรงอ่าตรงข้างหน้าเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นเมสันเมาท์ตัวเชื่อมเกมนะฮะ
เมาส์ ครับ อืม
ก็ส่วนไอตัวรุกด้านบนเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะเป็นหน้าคู่ก่อน
เป็นทางด้านติโม
ไคแฮเวิร์ดเดโมแวนเนอร์ไคแฮเวิร์ดนะครับ
อ่าครับ
ซีเยกอาจจะพักไปก่อน
อืม
อืม
น่าจะน่าจะเป็นประมาณนี้ที่เราคาดการณ์กันไว้นะฮะ
ครับ
ส่วนพาเลทเนี่ยเอาจริงนึกไม่ออกทีมมันจะมาทรงไหนนะเพราะพาทริกเวียร่าเอาจริงอุ่นเครื่องก็ไม่ได้ดูเลย
ใช่ ใช่ ฉลองนายใหม่
นะครับแต่ว่าตัวหลักก็เอเวอรี่เอเซ่ยังอยู่นะครับวิลฟรีดซาฮายังอยู่นะครับ
การทำงาน เออ ครับ
ก็ถือว่าน่าสนใจกับแผนการทำทีมของพาทริกเวียร่า
อืม
นะครับว่าจะออกมาเป็นแนวไหนยังไงนะครับ
ใช่
ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเชลซีแหละที่โทมัสทูเคิลต่อเนื่องจากปีแล้วนะ
อ่า
คือในการทำทีมในการซ้อมอะไรเนี่ยแล้วอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ถือว่าดูดีด้วย
ใช่ผลงานดีผลงานดี
ดังนั้นผมก็ดูแล้วลูกเกมจะกลายเป็นเชลซีที่บุกแหลก
อืม
ใส่ทีมของคริสตัลพาเลซของพาทริ
ครับ
อ่า
กเวียร่า
อืม
แล้วเกมนี้ผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะชนะขาด
มองเหมือนกันผมมองว่าเชลซีน่าจะน่าจะไหลเลยแหละ
ผมว่าเชลซีน่าจะชนะขาด เออ
น่าจะขาด
อืม
อืม
ส่วนคู่ดึกคู่ดึกเดี๋ยวไป
อ่ะไปไปคู่ดึก
อ่าโคดึก
อ่านอริชเนี่ยปีนี้เนี่ยยังเก็บตัวหลักไว้ได้นะ
อ่า
ครับ
ท็อตแคนเวลยังอยู่นะครับ
ใช
ครับ
่
เตโมปุกปิกไอ้ปุกกี้ยังอยู่นะ
ปุกกี้
กี้
ฮะ
ชาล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 าโอ้ยสมัย
อ่า วีลันซิชก็ยังอยู่นะฮะมิลอสลาจิซ่านี่ก็มาแล้ว
อ่า
อ่า
นะครับ ก็ถือว่าสภาพทีมใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยจะไม่มีแซมไบรัมเจ็บนะฮะ
อ่า
ครับ
ส่วนมิลอสราชิซ่านี่เช็คฟิตน่าจะผ่านนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ส่วนจอร์แดนฮูกิลนะครับบาลีมุมบ้านะครับ
ครับ อ่า
ปราเชตต้านะครับ พวกนี้นี่ก็ต้องเช็คความฟิต
อ่า อืม
รวมถึงนั่นกันฮันเล่ท็อตแคนเวลลูคัตลุปนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วน่าจะผ่านเกือบหมด
อ่า
อืม
นะครับเขาก็คาดว่าจะส่งมาในระบบ 4 2 3
ครับ
อ่า
1อ่า4 2 3 1เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งทีมครู
ทีมครูอ่า
นะครับ แนวรับก็จะมีกิฟสันนะครับมีกันฮันเล่
ครับ
อ่า
อ่า
แบ็คขวาแม็กซ์แอรอน ตัวนี้
อ่า
อืม
จริงๆลิเวอร์พูลอยากได้มานานมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
อืม
ก็ไม่ขายนะฮะ
ยังไม่ขายไม่ขาย
แบ็กซ้ายเป็นจีอานูลิสนะครับ
อ่า
ส่วนคู่กลางเบลลี่กิมอร์เนี่ยย้ายมาจากเชลซีด้วยสัญญายืมตัวนะ
ครับ เชลซี
อ่า
ครับ
หนึ่งฤดูกาลจะเล่นกับแม็กคลีนนะครับ
อ
อืม
ส่วนแดนกลางตัวรุกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านท็อตแคนเวลยืนซ้ายนะครับ
ืม
อืม
อ่า
มีลอลาชิซ่ายืนขวานะครับ
อืม
อ่า
วีลันซิตเป็น playmaker
อืม
อ่า
หน้าเป้ามีตัวเดียวมา 3-4 ปีแล้วตีโมปุกกี้
ปุกกี้
บุกกี้เนี่ย
นะฮะก็นี่คือชุดใหญ่ของนอริชละสำหรับเกมวันนี้
ครับ
อ่า
พอไปดูฝั่งลิเวอร์พูลโหมันสมบูรณ์สมบูรณ์ไม่รู้จะ
อืม
เนี่ยสุดๆมาเลยมา
พูดคำไหน
อุ่น
ต้องบอกเลยว่า
สุดๆเออ
อุ่นเครื่องล่าสุดสวยด้วยเออ
เจอร์เก้นคล็อปนี่หรือว่าปีนี้เนี่ย
ไม่แต่แต่เส้นไปแล้วนะ
ก็ ฮะ
เสียแอนดูไปแล้วนะ
อ่าแอนดูเจ็บไม่เป็นไรนะฮะ
เสีย
ปีนี้ซิมิการ์ดนัดล่าสุด assist อย่างงาม
เออ
ใช่
อ่าดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ก็คาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเกมนี้ก็คือแน่นอนไม่มีโรเบอร์สันที่เจ็บไปแต่โรเบอร์สันเขาก็บอกแล้วเจ็บไม่น่านานเขา
สองสามอาทิตย์
เจ็บขาขวาใส่เฝือกอยู่นะฮะ
อ่า
อืม
ก็จอร์แดนเนลสันก็ดูแล้วน่าจะผ่านความฟิตเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
เคอร์ติสโจนยังมีโอกาส 50-50
อืม
อ่า
ส่วนคนอื่นที่เหลืออยู่เนี่ยตัวหลักๆ ครบเลย
อืม
ครบเลย
นะครับในระบบ 4-3-3 นี่ผู้รักษาประตูก็แน่นอนอลิสซงเบเกอร์
ถูก
ครับ
คู่เซนเตอร์เห็นบอกว่าจะใช้ฟันไดคู่กับโจเอลมาติป
ต้องครับ
ใช่น่าจะใช้คู่นี้ก่อน
อ่าส่วนแบ็คขวานี่ก็เทรนต์นะฮะไม่ได้ไป
อืม
ครับ
ยูโรเพราะเจ็บนะสุดท้ายอุ่นเครื่อง
อ่า
เออ เออมัน
แต่ก็ดีอย่างนึงคือกลับมาซ้อมกับทีมได้เร็ว
อ่า
ใช่
นะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแน่นอนคอสตาซิมิการ์
ใช่
ยืนรอแล้วแดนกลางฟาบินโยนาเบเกต้ามาแล้วนะ
ใช่
อ่าเล่นดีมากเลย
อ่า
อ่านาเบเกต้านะครับเตียโก้คันตาร่า
นะอุ่นเครื่อง
อ่า
อืม
ตัวรุกเหมือนเดิมครับ
สาม
ซาร่าเฟเมโนมาเน่
ใช่
อ่า
อะ
อาจจะมีผมว่าน่าจะโจต้าน่าจะได้สตาร์ทก่อนเฟอร์มิโนถ้าผมมองนะ
ครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดอ่าหกนัดหลังสุดดีกว่าเจอกันนะฮะลิเวอร์พูลชนะ
อืม อ่า
5 เสมอ
อืม
1 ดังนั้นมันขาดอยู่แล้ว
อืม
อยู่แล้วมันอยู่แล้วผมไม่ต้องพูดแล้ว
อ่า ดังนั้นผมเชื่อว่าเกมแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยใครที่เล่นพวกแฟนตาซีนะ
จัดนะ
ใส่แนวลุกลิเวอร์พูลผมว่ามีประโยชน์
เออ
เกมนี้น่าจะมองผมว่าน่าจะขาดเลย
สบาย
เจอกับนอริชนะครับเพิ่งขึ้นมาใหม่แล้วก็สภาพทีมไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
อ่า
เออ
อ่า
อ่า
ได
อืม
นะครับส่วนคู่ดึก
้
เออครูเนี้ยที่พูดถึงต้องพูดถึงกันเยอะหน่อย
เออพูดอีก
สเปอร์
เออ
ถูกต้อง
เปิดรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เต็งหนึ่งอีกแล้วแมนซิตี้เต็งหนึ่งนะครับปีนี้ใน
เออ
อ่า
พรีเมียร์ลีกอะโอ้ลูกเกมผมว่าสเปอร์กับทางด้านซิตี้อะมันนะ แต่ว่าสถิติ
อ่า
อืม
เป๊ปเปิดสนามค่อนข้างจะดี
อ
อืม
รู้สึกืจะชนะรวดเกือบห้าปีหลังนี่ชนะรวดเลยนะ
ม ชนะรวดอืม
ดังนั้นผมว่าเจอสเปอร์ในสภาพที่จิตใจแกว่งๆด้วย
อ่า
ครับ
เพราะว่าแฮร์รี่เคนไม่รู้จะอยู่จะไป
อ่า
ครับ
นะครับ แต่ก็ยังเชื่อในความเขี้ยวของนูโนเอสเปโรซานโตนะ
อ่า
อืมอืม
กับการได้กองหลังมาใหม่ด้วยคริสเตียนโรเมโรก็
อ่า
ครับ
โอ้โหเป็นกองหลังจอมโหดเลยอะ
อ
อืม
เล่นเร็วเล่นไวก็น่าจะช่วยไอ้เจ้าดาวินสันซานเชสได้ดีไอ้ตัวนี้ก็ตัวลอกเลย
ืม
เออ
โอ้โห
เออตัวตัว
ตัวเปิดเปิดฉากให้เพื่อนก็เลยนะฮะ
รั่วเหมือนกัน เออ
อ่า
ก็ดูแล้วเนี่ยผมผมมองว่าเปิดสนามอะด้วยด้วยกลิ่นของนูโน่น่ะ
ครับ
ครับ
แล้วศักยภาพมันดีกว่าวูฟ
อ่า
อืม
น่าน่าจะพอแบบว่าพอยื้อซิตี้ได้
อืม
อ่า
อ่าแต่แต่จะยื้อไหวหรือเปล่า แต่ถ้ามองเต็มเกมผมว่าซิตี้น่าจะเฉือนเฉือนชนะนะ อาจจะไม่
โอ้ว่า
อืม
ถล่มเละ
ว่าเฉือนโอ
คือยัน้ได้ประมาณนึงอะแต่ว่าสุดท้ายเอาไม่อยู่
อืม
เนาะ
อ่าในมุมมองผมนะ
อ่า
โอ้ยผมมองสกอร์สูง
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
จริงมองสูงเลยคือแบบเออมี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 อ่ะมีมีมีวัดกันอะแลกกันอะอ่ะผมมองว่าแลกกันเพราะว่า
เอาอีกแล้วเอออ่ะ อ่า
แต่
ก็ไม่รู้จะเสียอะไรแล้วก็แลกแลกกันเลยแล้วกันเออ
อืมทำไมอะ มีตังค์ให้แลกแลก
เออ
ไม่มีอย่างนั้นแลกกันเลยก็น่าจะประมาณสักอาตีเลยว่าซิตี้อาจชนะชนะเยอะด้วย
ไม่หรอก อื
มอง
อืม
ม
ว่าซิตี้ชนะเยอะ
แต่สเปอร์เนี่ย หลังๆชนะซิตี้ในบ้านบ่อยนะ
เออแต่ผมมองว่าสเปอร์มีแต้มว่ะ
เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าซิตี้แพ้นะผมให้คุณดีพุงผมเลย
เออเดี๋ยวรอ
เอาตีนดีดนะ
เออ
พวกคุณนี่มันทำไมหยาบจังเลยทำไมคุณเหมือนคุณหมั่นไส้ผมยังไงก็ไม่รู้นะ
เออก็ประมาณนี้ในการ
อ่าประมาณนี้นะฮะ
วิเคราะห์
อ่า
ส่วนข่าวข่าวเดี๋ยวดูหลังจากสัปดาห์นี้ ผมว่าสัปดาห์แรกจบไปเนี่ยประเด็นจะเกิดขึ้นมากมาย
เออ ถูกต้อง
ใช่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพูดคุยกันกับ UP2GU ดูบอล
อืม
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะติดตามเราได้นะฮะอย่าลืมนะทั้ง
อ่า
TikTok นะครับ Facebook YouTube YouTube นี่ไป
ครับ
sub กันเยอะๆนิดนึง
ใช่
อ่า
แต่ TikTok นี่ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็
ใช่ใช่ อ่
ครับ
แน่นอนต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเรานะฮะเชนนานะอกไก่ปั่นนะฮะดูแลสุขภาพกันได้นะครับ
า
กินได้ไม่อ้วนนะครับไขมันต่ำนะครับ
ครับ
หวานน้อย
ครับ
ครับผม
นะครับ กินเข้าไปแล้วก็เสริมโปรตีนฮะ
อ่า อ่า
SK Water ครับ น้ำดื่ม ดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
ครับผม
ท่องได้แต่ไม่เคยได้น้ำกินนะฮะ
นะ แล้วก็ร้านอาหารเดอร์นาคาเฟ่นะครับ
เจ้าของดูด้วย
ที่พิจิตร
เออ
อืม
สั่งได้นะ LINE MAN วิ่งตรงไป
อ่า
ตอนนี้ก็เดลิเวอ
รับสบาย
ได้
รี่ไปก่อน
ใช่
เดลิเวอรี่ก่อนครับ แล้วก็
ครับ
อืม
เอวารีสอร์ทนะครับ แล้วก็แม่หาดรีสอร์ทนะครับผม
อืม
อ่า ก็เป็นสองรีสอร์ทที่อยู่บนเกาะเต่าครับ แต่ตอนนี้ก็คือปิดก่อนตอนนี้
ครับผม
น้ำน้ำกระชายไหมน้ำ
อ่า เอาน้ำกระชายเออน้ำกระชายของของของผมเองของผมเองน้ำกระชายครับ
เออเนี่ยเป็นไง
เออ ฉันชงครับทำเองครับโอ้มีน้ำกระชาย
เออ อืม
กระชายน้ำผึ้งมะนาวนะครับ แล้วก็มีน้ำอื่นๆมา มีกระเจี๊ยบมีหลอกข้างกล้วยเดี๋ยว
อืม
สั่งได้นะครับอ่าโอ้
กินน้อยเป็นยาระบาย
ใช่แล้วกินมากครับ
ยาถ่าย
ฉันชงทำไมไม่กินเองครับ ให้คนอื่นเขากินทำไมฮะ
เออ
เนี่ยก็ฉันชงก็คือฉันเนี่ย
แล้วชงก็กินเองดิ
ฉันชงให้คุณกินอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยพวกคุณก็อย่างเงี้ย พอผมส่งอะไรดีๆคู่คุณก็มาขยี้ผม
เออ
เออ
ของดีๆบัฟเสียกันหมดเลย
เออ นะ
อ้าว
ลูกค้าจะไม่กินเนี่ยก็อย่าง
ฮะอะ ก็
เออ
เงี้ยแหละ
นี่ก็คือความสนุกสนานในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ใช่
กับการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะ
ถูกต้อง อืม
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับเรา 3 คนใหม่ละกันนะฮะ
อ่า
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปเลยฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ อย่าลืมแบรนท์ฟอร์ดนะคืนนี้แบรนท์ฟอร์ด